ก็เป็นคนอินเดียอะไรอย่างนี้ก็อาจพูดได้ถูกป่ะ
อืม
อืม
เอออันนั้นก็พูดได้นี่กูเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เองนะหลังจากดูมาคำถามมาแล้วสองวันนะมึง
<laughs> นี่ไง พี่กบมีคนบอกว่าคำถามเนี่ยก๊อปมาแน่นอนเลยคำถามมาจากมิส
มันเป็นคำถาม Miss ยู
มิส ยูเอสเอใช่ไหม
เอสเอเขาใช้เทพีเสรีภาพ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกเปลี่ยนจากเสรีเทพีเสรีภาพเป็นเป็นวัดอรุณ
เออ อันนี้
เออ ก็ก็เกือบสี่สิบปีได้มั้งสามเออแปดสิบหกอ่ะก็ประมาณ
ถ้างั้นก็เป็นไปได้ว่าคนที่คิดคำถามนี้ขึ้นมาจะต้องเกิดในยุคนั้น
อุ้ย
กูไม่รู้เฮ้ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวนี้ YouTube อ่ะมันก็เราก็สามารถไปดูไปดูการประกวดอ่าการประกวดปีเก่าๆได้ตั้งเยอะตั้งแยะเออคนตั้งคำถามอาจจะคนตั้งคำถามอาจจะเป็นแบบ
แล้วเขาตอบว่าอะไรอ่ะปีนั้นเขาตอบว่าอะไรกัน หัวโปก
คนตั้งคำถามอาจจะเป็นแบบอ่าพนักพนักงานขาย ขายเครื่องสำอางที่อยู่ชั้นล่างไอคอนสยามก็ได้เขาอาจจะแบบอ่ะ
ไว้
วายเธอบูล
ช่วยช่วยกันส่ง
เขาก็มีทีมคณะกรรมการอยู่
ลี่
เออไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงเราหมายถึงเด็กหมายแบบเออเป็นเป็นเด็กอะไรเป็นเด็กเป็นพนักงานออฟฟิศที่เขาช่วยส่งไปให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือ
เปล่า อ๋อ อืม
บ้าบอ
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยคำถามเนี้ยเราก็ต้องพูดถึงแบบในในส่วนมันเป็นของคือเราไม่อยากให้คณะกรรมการคนใดคนหนึ่งออกมาปัดออกมาปัดอุ้ยฉันไม่เกี่ยวนะมันไม่แมนมันดูไม่แมนมันบอกเพราะว่ามันเป็นการมันเป็นการมันเป็นคำถามของ กลุ่มคณะกรรมการผู้ตั้งคำถามแต่ไม่ใช่มาคือถ้าสมมติว่าเป็นที่เป็นคณะกรรมการที่ก็จะไม่อุ้ยกูไม่ตั้งนะกูไม่เกี่ยวนะมึงอะไรอย่างที่ไม่พูดมันไม่แมน
อืม อืม
เออมันไม่แมนถ้าเวลาผิดอะไรเป็นกลุ่มเออกูยอมรับผิดด้วยกูไม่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 มีนะไม่มีประโยชน์ให้คนอื่นนะไม่ทำไม่ชอบ
ก็คือเงียบไปดีกว่าใช่ไหม
เอออุ้ยตายแล้วกูไปกระทบใครปะวะกระทบแหละมึงขอโทษพูดไปแล้วฝากไว้
เออไม่ไม่ไม่นะเราเราเราเข้าใจ แต่เนี้ยอย่างที่บอกเนี่ย เธอพวกเธอพี่กบอ่ะตอนแรกตอนที่จบประกวดเสร็จปุ๊บฉันถามคำถาม
นางไม่โอเคมากเลยนะจริงๆคำถามเนี่ย
ฉันถามคำถามนี้กับนางก่อนตอนแรกเธอรู้ป่าวว่านางตอบว่าอะไร
เออ
นางตอบว่าเปลี่ยนคำถามอีเหี้ย
ใช่เกลียดเตรียมถามอีเหี้ยกูเตรียมตัวมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วจะบอกว่ากว่าจะกว่ากูจะมาประกวดได้ถึงวันนี้อ่ะมึงรู้ไหมกูต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างมึงมาวัดมึงจะมาวัดสติอะไรกับกูกับเอาพระปรางวัดอรุณมาหลอกล่ออะไรกูอะไรอย่างนี้
เอ อ อืม
มึงถามกูสิการเมืองคณะรัฐบาลความแตกต่างความคิดเห็นทางการเมืองเยาวชนเคอร์ฟิวมึงถามกูสิมึงถามกูกูเตรียมมามึงถามกูสิ
เออเตรียมมาตั้งเยอะอ่ะไม่ได้ถามเลย
เออ
เฮ้ยพวกเราแฟนนางงาม
ทำไมทำไมถึงไม่กล้าถามไม่กล้าแตะหรอเพราะว่าอะไรเพราะกลัวไปกระทบรัฐบาลหรอมันไม่ใช่อันนี้มันยุคไหนแล้วตอนนี้เราอ่ะกำลังต้องการเสรีภาพในการพูดนางงามไทยต้องมีเสรีภาพในการพูด
อืม
ไม่ใช่ว่านางงามไทยคนจัดอ่ะยังไม่กล้าให้นางงามไทยมีเสรีภาพในการพูดแล้วจูจะไปเอามงที่สามได้ยังไง
ว้าย
อุ้ย ของขึ้นค่ะ
เอออันนี้คือสิ่งที่เราโมโหมาก
จริง
คลิปในการตอบคำถามรอบสุดท้ายมันสามารถที่จะเอาไปนำเสนอให้แฟนนางงามทั่วโลกเห็นได้ว่านางงามไทยฉลาดนางงามไทยมีความ พี ซี และนางงามไทยอ่ะสามารถที่จะตอบคำถามทางการเมืองได้ฟันธงแบบโชะโชะโชะ
อืม
หรือว่าพูดถึงปัญหาสังคมได้ด้วยการเลือก
อืม
และเชื่อในสิ่งที่พวกเธอพูดแต่กลายเป็นว่า เว กองประกวดเองยังไม่กล้าแม้แต่ที่จะถามเองเลย แล้วจะไปเอามงที่สามได้ยังไง
อืมก็จริงนะเรื่องนี้ก็เรื่องจริง
อืม อันนี้ก็พูดจริง
หรือว่าจะบอกว่าบนเว